SHERBET FUNNY
สวัสดีค่ะน้องเฌอเบ็ท วันนี้น้องเฌอเบ็ทมาทำอะไรคะ อ๋อ
สกูตเตอร์ไฟฟ้าเหรอ
เล่นสกูตเตอร์ไฟฟ้าเหรอคะ หนูทำเป็นเหรอคะ
ไหนทำเป็น
ไหนนะ
ยังไง
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ไหน โอ๊ยโอ๊ยไม่เห็นเป็นเลยดูทำเป็นต้องแบบพี่ดิดูแบบพี่ดิ
ต้องยกเท้าขึ้นตลอดเวลาเฌอเบ็ท
ใช่เห็นไหมผิดหลักแล้วดูพี่ดิดูพี่ดูพี่ดิ
ดูพี่ออมเล็ตนะคะ
นี่
อุ้ย
เห็นไหม
ไม่ต้องใช้เท้าเลยลูกขึ้นไปอย่างเดียวลูก
น้องเฌอเบ็ทยังเล่นไม่เป็นแน่เลยเนี่ย โอ้ให้พี่ออมเล็ตมาสอนไหมล่ะ ให้พี่ออมเล็ตมาสอนไหม เอา ออมเล็ตมาสอนน้องหน่อยเร็ว เอาเล่นสิเล่นสิเล่นสิ เอาไป ออมเล็ตมาสอนน้องเล่นหน่อยสิออมเล็ตมาเล่นสาธิตให้น้องดูหน่อย
มันจะไม่เหมือนสกูตเตอร์ของหนูนะลูกที่บ้านนะคะแต่อันนี้มันเป็นไฟฟ้าหนูต้องยกเท้าขึ้นตลอดเวลาทรงตัวให้ได้ค่ะ
พี่ออมเล็ตเล่นให้ดูหน่อยแล้วบอกพี่ออมเล็ตเรียกพี่ออมเล็ตเร็วเรียกพี่ออมเล็ตเร็ว
พี่โอเว พี่โอเว
เล่นให้น้องดูหน่อยสิคันเนี้ย เอาเล่นให้น้องดูหน่อยเอาจอดจอดจอดเอาเล่นให้น้องดูหน่อยสิ ว่าทำยังไงดูพี่ออมเล็ตนะครับจะเล่นให้น้องเฌอเบ็ทดู เอาออมเล็ตเล่นให้น้องดูหน่อยเอาน้องลง ให้พี่เล่นให้ดู
เดี๋ยวไปดูพี่
เดี๋ยวไปดูพี่นะ ไป โอ้โหคันนี้เล็กไปแล้วสำหรับเชฟออมเล็ต นี่วนกลับมาเร็ววนกลับมา เดี๋ยว ขาขึ้นเอาขาขึ้น
ไปเอง
ไม่ต้องเอาขาลงน้ำเลย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเอาทำไมเฌอเบ็ทโอ้ยโอ้ยเอาเขาเห็นก้นแล้ว ออมเล็ตเล่นคันนั้นแล้วให้น้องนั่งด้วยได้ไหมอ่ะของออมเล็ตอ่ะ เดี๋ยวลองสิอยากนั่งไหมอยากนั่งกับพี่ไหม เฌอเบ็ทนั่งกับพี่สิ
หนูจะนั่งกับพี่เอาเลยเลย
รักพี่ออมเล็ตไหมคะ
ไปลูก ออมเล็ตเลี้ยวได้เหรอคะ
เสียว โอ้ยเสียวเสียว ไหวไหมเนี่ย วิ่งตามได้ไม่สั่น โอ้ยมีคนกดกิ่งให้ด้วย ตามไป
กลับมาลูก นี่นะคะพี่ออมเล็ตเขาก็จะแบบ ตัวเขาจะใหญ่เขาจะเล่นของพ่อเอ็มได้นะคะ โอ้ย ไปต่อไปน้องเฌอเบ็ท หัดเล่นสิลูก เฌอเบ็ทหัดเล่นแล้วลูก เฌอเบ็ทเอาอันเล็กแล้วลูกไป ไปลูกไป ต้องแวะนู่นแวะนี่ตลอดเวลามันมียางนะลูก
อุ้ย ระวังนะ
มันมียางค่ะเห็นไหมเนี่ยยางเต็มเลย
โอ้ยอุ้ยอุ้ยเปื้อนเลยนี่เปื้อนเลยอุ้ยเปื้อนเลยเห็นไหมโอ้โหพ่อต้องเช็ดก่อน
เหนื่อยยังลูก
ฮะ
เหนื่อยยัง บาเฌอเบ็ทไปขี่สกูตเตอร์กันเร็ว ไป
พี่ตอนนี้ให้หน่อย
ติดตรงนี้นะคะ
สวยจังเลยแมวดูพอ เห็นไหมเห็นไหม
เล็กมากเลยอ่ะ
เห็นไหมไม่ต้องลงสไลด์มันไปเองเห็นไหม แต่ที่มันไปช้าเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรคะ
เพราะพ่อเอ็มตัวใหญ่
อ้วนนะนะ
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
ขา เนี่ยพี่เขาเอา พี่เขาเห็นที่คือแล้วพี่
โอเคเด็กๆก็เล่นกันสนุกสนานนะครับ SHERBET FUNNY ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย